สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่กันนะครับผมตัวนี้เป็นรถ r a น ger ร์วายแท็กนะครับผมอ่ะปุ่มนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันนะครับในปุ่มนี้นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้คือรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับผมส่วนปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่มให้รถเนี่ยเว้นจากคันหน้านะครับผมแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control ปุ่มนี้นะครับเวลาตั้งนะครับผมก็จะเป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบ Soft and Go ด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มนี้นะครับผมก็คือรักษาลิมิตนะครับในกรณีเราตั้งรถที่ความเร็ว9 0คันนี้จะขับไม่เกิน90นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับผมขออนุญาตก,กดเลยปุ๊บนะครับหลังจากที่เรากดปุ๊บปุ่มนี้ก็จะขึ้นเป็นเส้นสีเขียวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองที่ตัว a อแด็พทีมจ s ส Control กันนะครับผมตัวนี้นะครับเรากดได้เลยนะครับกดไปปุ๊บทำงานเลยแล้วก็จะมีปุ่มนะครับเซตบวกกับเซตลบเห็นไหมครับเราสามารถเซตบวกขึ้นไปได้เลยตอนนี้ก็คืออยู่ที่80เราสามารถเซตขึ้นไปนะครับผมขออนุญาตเซตขึ้นไปที่90นะครับอ่าเราเยียบขึ้นไปเก้นะครับโอเค88 89 90นะครับโอเคนะครับผมหลังจากที่เราเซตเห็นไหมครับผม ตัวรักษารถที่อยู่ในช่องทางก็จะเริ่มทํางานนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีมากนะครับก็คือตัวนี้จะทําให้รถเนี่ยอยู่ในช่องทางนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่มนี้นะครับอ่ะเราเลือกได้นะครับเห็นไหมครับที่จอขึ้นแล้วนะครับที่จอขึ้นมานะครับอ่ามี1ขีดสขีดนะครับก็จะเว้นห่างเยอะนิดนึง3ขีด2ขีดในความปลอดภัยนะครับผมอนุญาตอยู่ที่ประมาณ3ขีด โอเคเราตั้งมาที่ความเร็วที่90นะครับแต่รถข้าหน้าเราอยู่ที่77นะครับผมรักษาระยะห่างนะครับ78ตัวนี้นะครับหยุดสนิทนะครับผมคันหน้าหยุดสนิทนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับเป็นระบบ stop and go นะครับผมโอเคถ้าเราในกรณีเราจะยกเลิกนะครับเรากดปุ่มนี้นะครับกดซ้ำหน่อยเลยก็ยกเลิกได้เลยนะครับผมโซเลนคิปปิ้งนะครับหรือว่ารักษารถอยู่ช่องทางก็สามารถกดยกเลิกได้เลย คร okay. aan, ับผมโอเคเห็นไหมครับง่ายดายมากเลยนะครับใช้งานง่ายมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมอังกฤษดยก็ขอตัวไปเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวเขาหน้าจะมารีวิวตัวใหม่ๆให้ชมกันอีกครั้งนะครับผมสําหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเป็นเท่านี้ก่อนจะจากกันไปลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมปุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับปุ่มนี้นะครับกดได้เลยนะครับแล้วก็เซ็ตบวกได้เลยนะครับผมปุ่มนี้ก็คือให้รถอยู่ในช่องทาง นะครับเห็นไหมครับอโอเคบายบายครับ